สวัสดีครับพบกับ ช่างแฮก84มาเป็น EP ที่2นะฮะวันนี้ก็ เอาลูกสูบ เสื้อสูบไปคว้านมานะครับ วันนี้ก็อันนี้ไปคว้านมาเลยนี่ยังไม่ได้ล้างมาเลยมันยังเป็นคราบเลย นะครับ ไม่ดูปากแหวน นี่ก็ถือว่าค่อนข้างชิดนะครับถ้ามันชิดเกินไปจนสอดไม่ได้เนี่ย ก็ต้องมีการแต่งแหวนนะครับ ไม่งั้น มีโอกาสแหวนหักได้นะฮะ เดี๋ยวลองสอดลงไปก่อน ดูในหลายๆระยะนะครับ จริงผมหาระยะ เนี่ยถือว่าชิดเลยนะ มีใครเห็นหรือเปล่า เห็นไหม เพราะมันชิดมากนะครับ ชิดอย่างนี้ก็ บางคนออกว่าดี เห็นแล้ว เห็นไหม ตรงกลางเลย นะครับแต่บาง มันชิดเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับเขาจะ เดี๋ยวเอาแหวนตัวบนใส่ให้ดูนะครับ เนี่ย ข้างล่างฟิตข้างบน กล้องมันไม่โฟกัส ใส่ผมมือสั่นด้วย วางให้มันเท่าๆกันนะครับ ก็จะเห็นว่าฟิตมากนะครับ ก็คือเดี๋ยวเอา ตัวนี้เบอร์อะไร 0.4 น่าจะใส่ได้อยู่ สัก 15 แล้วกัน 15 ใส่ไม่ได้นะครับ หา 10 เอา 0.8 ก่อนแล้วกัน 0.8 ใส่ได้นะครับ ก็ ประมาณโอเค บริเวณนี้โอเค เดี๋ยวเราสอดลงไปเรื่อย แหวนตัวบนก็ค่อนข้าง เริ่มฟิตนะครับ เพราะว่าถ้ามันฟิตมากๆเนี่ย มันก็จะมีผล มี เดี๋ยว อันนี้ก็ยังเห็นอยู่ นะครับ เพราะว่าถ้ามันฟิตมากๆเนี่ย มันก็จะรัดพอรัดแล้วมันก็จะเกิด แหวนมันควรจะทาง แล้วก็จะมีระยะเคลียร์แรนซ์ที่เหมาะสมนะครับ แหวนกำลังตัวบนเนี่ย โอเคอยู่นะครับ ถือว่าผ่านแต่ว่าตัวล่างเนี่ย ตัวบนเนี่ยให้ผ่านนะครับ แต่ตัวล่างเนี่ย ผมมองว่าค่อนข้างจะฟิตเพราะว่ามันชิดกันเลย เดี๋ยว 0.8 สอดดูนะครับ เพราะงั้นเพราะ โอ้เดี๋ยวบาดมืออีก อาจจะติดขัดมันพอดีขากล้องไม่มี เนี่ย มันสอดไม่ได้เลยนะครับ มันควรจะอยู่ประมาณ 0.5 ไม่ใช่ 0.10 นะครับ ถึง 0.25 นะครับ อยู่ประมาณนี้ ถ้าอย่างเงี้ย รับรอง มีโอกาสเสียหายแน่นอนเอาใส่ได้อยู่นี่ ค่อนข้างลำบาก เดี๋ยวผมหา 0.10 ก่อน อันนี้เป็น 0.10 ถ้า 0.10 ใส่ได้นี่คือโอเค นะครับผมจะวัดอยู่ประมาณช่วงบนๆแล้วก็ช่วงกลางแล้วก็ช่วงท้ายนิดนึงนะครับ สอดได้นะครับ แล้วกดไปประมาณนี้ อันนี้ประมาณช่วงกลางนะครับ โอ้โทษที ประมาณนี้เป็นคร่าวๆนะครับ ก็ถือว่า ไม่ต้องเจียแล้วไม่ต้องแต่งแหวนนะครับ การแต่งแหวนมัน ก็จะค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะต้องมีเครื่องมือพิเศษนะครับพอดีผมก็ไม่ได้มีหรอกแต่ว่าผมก็ พอมีวิธีในการปรับแต่งของผมอยู่นะครับ เดี๋ยวเอามาดู อะไร ดูท่าผมจะลืมไว้ที่ทำงานนะครับ พอดีก็ ออกมาเช็คของนู่นนี่นั่นก็ลืมไป ลูกสูบชุดนี้ เนี่ย ไม่ใช่ของแท้นะครับ ไม่ได้ เป็นลูกสูบราคาถูกนะครับ ยี่ห้อนาโนกินะครับ ภาย บริษัทที่เขาผลิตลูกสูบ นะครับมันจะมี อยู่ประมาณ3ราคานะครับ ถูกสุดก็คือนาโนกิ นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นฟูกิ แล้วตัวสุดท้าย เขาเรียกว่าอะไรผม เรียกว่าลูกซิ่ง ลูก เกตรถซิ่ง ก็ เขาจะใช้ชื่อว่าไทเทเนียม นะถ้าผมจำผิดผมขออภัยนะครับ นาโนกิก็จะเป็นลูก ตัวประหยัดนะครับ ฟูกิเขาเคลมว่าที่ผมเคยไปอ่านใน Facebook นะ เขาว่า เทียบลูกแท้นะ มาดูแหวนเขาก็ให้มาอย่างนี้เป็น Yamaha Made in Japan แต่ดูแล้วก็น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นแหวนของญี่ปุ่นนั่นแหละ แต่ของไทยก็เป็นอย่างนี้ แต่ไม่ น่าจะเป็น เขาเรียกอะไร ไม่น่าใช่แท้เบิกศูนย์นะครับ น่าจะเป็น แหวนของประเทศญี่ปุ่นนี่แหละ เพราะว่า ยี่ห้อนี้ผมก็ใช้มาหลายคันแล้วก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็ยังใช้ดีทุกคันอย่าง คันล่าสุดที่ใช้ตัวนี้นาโนกิไปก็ ไนท์ก็ใช้มาจะเป็นปีแล้วนะครับคันนั้นก็ใช้มา ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ พิจารณาเอานะครับ ก็ตามงบดูลูกค้าด้วยนะครับถ้ารถไม่เปลี่ยนน้ำมันโครงน้ำมันเครื่อง แล้วก็ช่างถ้าไม่ผ่าเครื่องแล้วไม่ถอดตะแกรงน้ำมันเครื่องออกมาทำความสะอาดยังไงก็พังเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะเอา ทำอะไร ยังไง เดี๋ยวคอยติดตาม EP ต่อไปนะครับสำหรับเจ้า X1 คันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องช่างแฮก84ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ